นี่บรรยากาศนะครับ มีปลาหมึกย่างมาด้วยนะครับ มาทุกครั้งนะครับที่ มีหนังกลางแปลงเราจะเห็นบ่อยๆนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆนะครับ ฉายก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนเค็งตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พามาดูหนังกลางแปลงนะครับ มิสเตอร์เอภาพยนตร์นะครับ บรรยากาศเก่าๆนะครับ นี่ครับ มืดหน่อย ผมก็เพิ่งมาถึงงานนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของซะหน่อย เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของกันเลย สวัสดีครับ งานอะไรครับพี่ งานอะไร
ไหว้ปู่ตาบุญบั้งไฟ
อ๋อแก้บน
แก้บนด้วยไหว้ปู่ตาแล้วก็บุญบั้งไฟด้วย
ฉายกี่เรื่องครับพี่
สว่าง
โอ้สว่างเลย โอ้มืดๆนะครับพี่ เพิ่งมาถึงเพิ่งมาฉายกี่โมงครับ
แกบอกว่าประมาณ 2 ทุ่มครึ่งผู้ใหญ่บอก
โอ้ ครับครับ ครับขอบคุณครับ มิสเตอร์เอนะครับ บุญบั้งไฟนะครับ มิสเตอร์เอนะครับ เสียง เพิ่ม power ใหม่โอเคแล้วครับเสียงไพเราะนะครับ
หลายตัวอยู่
โอ้ท่านผู้ชมครับมีอึ่งขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศลูกทุ่งอย่างแท้จริง
เล่นไฟเลย
มาดูหนังนะครับ แต่ว่ามาเจออึ่งนะครับนี่ <laughs> นี่ครับหลังจอมิสเอนะครับ สุดยอดนี่ทุกทุ่งลูกทุ่งจริงๆ แต่นี่คือเจ้าหน้าที่หนังแต่ว่าไม่ได้เอานะครับมาส่องดูเฉยๆครับนี่ครับทีมงานมิสเอ
เพิ่นเล่นไฟเพิ่นเล่นไฟ
มาส่องดูอึ่งเฉยๆนะครับ สุดยอดเลย
บ้านขึ้นว่างันขึ้นหลายอยู่
โอ้
เห็นไฟมันเลยหยุบลง
ครับครับ ส่องเฉยๆนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เอานะครับ <laughs> เท่มากนะครับเนี่ยมาฉายหนังแต่ว่ามาดูอึ่ง
แต่ว่าเพิ่นเบิ่งหนังผมสิใส่อยู่บ่ดอก
<laughs> นี่ ทีมงานมิสเตอร์เอโน่ครับหลังจอ สวยงามนะครับ ด้านหลังของมิสเตอร์เอนะครับ
ทดสอบ3 4 5โหล1 2 3 4ทดสอบ3 4 5
ลงสู่จอแล้วนะครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์นะครับ
กูอยู่ของกูดีๆ
ลงสู่จอแล้วครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์นะครับ
เห็นฤทธิ์กู
ตัวอย่าง
คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้ดอกมะลิถ้าแดงไม่ใช่คนเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมแดงจะเป็นอะไรก็ช่างยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
นึกว่ากูจะกลัวมึงเหรอไอ้ผีน้อย
พวกเรา ดิน น้ำ ลมไฟ หนักนิดเบาหน่อยพวกเราก็จะให้อภัยกัน พวกเราจะรักกันจนวันตาย สาธุไอ้ไข่ ไอ้ไข่พ่อมึงสินี่แดง
ณโอกาสต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับขวัญใจคนเดิมของท่านสายันสัญญา
เรื่องใดงามส่ำเรื่องนี้ Have a long life, happy, healthy.
See you again. เอาวะเพื่อนตับหมากับตับหมา
เป็นหน้าที่ของแพท ย้ายไผมาใส่แทนแพท
ลืม
แดงซะ
แล้วก็กลับไปเกิดเสีย เรื่องผีวัดร้างอีกแล้วเหรอวะ มันจะมีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ฤทธิ์เดชของไอ้เด็กนั่นน่ะมันเหลือเชื่อจริง
ไอ้ไข่เป็นคนหรือเปล่า หรือว่าเป็นผีเฝ้าวัดอย่างที่คนเขาพูดกัน
แต่ถ้ามีไข่ด้วยแล้วก็ไอ้แดงชนะแน่
ช่วยพี่ด้วยนะไข่เอ้ย
ไข่ร้อยผู้มีบุญมา แล้วไข่ถึงจะหมดหน้าที่ หนึ่งในวิชากระสุนพด ในตำราระบุไว้ว่าสามารถชนะได้แม้แต่เทวดา ไอ้หน้าไหนมาทำร้าย
มันเอาพาไปแล้ว มึงดึงเจ๊ข้างซ้ายมันจะมีปีกสำรองออกมา ชิบหายบอกว่าผิดทาง
นั่น อีบัว เอ็งหายหัวไปไหนมาทั้งคืน
ครับวันนี้นิคมออนทัวร์ก็พามาชมบรรยากาศเก่าๆนะครับหนังกลางแปลงมิสเตอร์เอภาพยนตร์นะครับอย่าลืมนะครับมีการมีงานก็ติดต่อไปนะครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ